สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะ ได้รับฟังนะคะ ได้ไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ สุขสันต์เดือนเกิดด้วยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดในเดือนนี้นะคะ กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูนะคะโอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ชีวิตของคุณนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางบ่อยนะคะ ต้องตรวจสอบยานพาหนะได้ดีนะคะ หรืออาจจะมี การที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนงานนะคะ หรือว่าการได้ไปทำงานใหม่ๆนะคะ เขาบอกว่าให้คุณเนี่ย มันอาจจะมีปัญหานะคะ คุณก็ต้อง พยายามที่จะ ค้นหาคำตอบนะคะ มันอาจจะมีช่วงที่มีความดราม่านะเกิดขึ้นนะคะ ในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ยังไงนะคะ คุณก็จะต้องแก้ไขมันนะคะ คุณจะมีความท้าทายแหละในการแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ อาจจะมีดราม่านิดๆหน่อยๆนะคะ คุณก็ต้องทำมันไปนะคะ ช่วงนี้อยู่กับเด็กนะคะ จะมีความสุขมากๆนะคะ เด็กจะทำให้คุณมีความสุขนั่นเองค่ะ คุณมักจะมีอารมณ์ใหม่ๆนะคะ ให้เข้ามาแก้ไขนะคะ เหมือนกับมีการได้ ปรับอารมณ์นะคะ มันอาจจะมี ภาวะบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะมีประสบการณ์ทางด้านอารมณ์นะคะ ใหม่ๆนะคะ มันทำให้คุณเนี่ยต้องมีการควบคุมนะคะ ให้ดีนั่นเองค่ะ ในช่วงนี้อาจจะมีความรักหรือโอกาสหรือแรงบันดาลใจนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ให้กับตัวคุณนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ โอกาสบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีช้อยนะคะ มีตัวเลือกนะคะ ให้มาเลือกนะคะ ในเรื่องของความรักมันเด่นไปทางด้านนั้นนะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะเสน่ห์แรงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่าคุณก็มีคนที่คุณมี ภาระผูกพันอยู่แล้วนะคะ คุณมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือไม่คุณก็มีแฟนอยู่แล้วนะคะ หรือว่าคุณก็ มีตัวเลือกของคุณอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ คุณจึง ไม่ได้ดูถึงเรื่องโอกาสตรงนั้นนะคะ อันนี้คือคุณ มีคนเข้ามารักคุณนั่นเองค่ะ แต่ว่าคนรักก็ยังดีกว่าคนเกลียดนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ไม่อยากจะมีใครรักนะคะ เพราะว่า มันวุ่นวายนะคะถ้ารักแบบไม่ใช่รักในเรื่องของชู้สาวมันก็ดีใช่ไหมคะแต่ว่า บางท่านก็อาจจะชอบก็ได้นะคะแต่บางท่านก็ไม่ชอบนะคะรักแบบเพื่อนก็ได้นะคะแต่ถ้ามาในเรื่องชู้สาวเนี่ย บางท่านก็ไม่ชอบมันมีความวุ่นวายกับชีวิตของเรามากเกินไปนะคะมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขนะคะแต่ว่ามันทำให้เรามีความทุกข์มากกว่านะคะ ชีวิตค่อนข้างสวยงามนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะคุณมักจะนิ่งๆเงียบๆแบบ ฉันฟังเพลงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่ฟังใครอะไรอย่างเงี้ย นะคะคุณมักจะทนุถนอมในเรื่องของความรักนะคะคุณให้ความสำคัญในเรื่องของความรักมากๆนะคุณเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของความรักดีนะคะคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะแต่คุณบางทีเนี่ยคุณก็มีความรู้สึกเบื่อเบื่อนะคะเบื่อเบื่อด้วยแล้วก็ดูแลก็ดีนะคะไม่รู้มันอารมณ์ประมาณไหนนะคะก็ นะก็พูด ไม่ได้นะไม่ได้เกิดราศีสิงห์นะคะ นะมันจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อนะคะแต่ก็ยังห่วงใยก็ยังดูแลอะไรประมาณนี้นะคะมันเป็นอารมณ์ยังไงอะคะ <laughs> นะ ช่วยบอกหน่อยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์มันเป็นอารมณ์ยังไงนะคะ นะช่วงนี้กำลังมองหาทรัพย์สินอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะมีแล้วก็อยากได้อีกมีแล้วก็อยากได้อีกนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ นะแล้วคุณก็จะได้ไหมอ่ะขอดูหน่อยนะคะ คุณก็ได้แหละถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณก็ได้นะคะชาวราศีสิงห์นี่เป็นอะไรที่อยากจะได้อะไรก็ได้นะคะอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะในเรื่องของการเงินปูขอดูหน่อย การเงินเนี่ยบางทีถ้าอยากจะได้เนี่ยมันต้องใส่หน้ากากนะคะต้องใส่หน้ากากหากันนะคะ บางท่านอาจจะมีความเหมือนกับลักษณะ คือ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางท่านก็พูดเหมือนกับตรงข้ามกับความรู้สึกของตัวเองนะคะคืออยากได้เงินอะอยากได้เงินก็ต้องพูดเสแสร้งไปอะนะคะพูดเหมือนก็คืออยากได้เงินเขาอะอยากได้เงินเขาก็ ต้องพูดให้มันให้ดีอะนะคะประมาณนั้นนะคะเหมือนต้องใส่หน้ากากหากันอะไรประมาณเนี้ยในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะชาวราศีสิงห์เป็นประมาณนั้นนะคะอยากได้ก็ต้องใส่หน้ากากหาเอานะคะ โอเคค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปูนะคะแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย